ยมเจ้าปู่ไม่มีให้คี เจ้าปู่ทำไม่มีไม่
เออเพิ่นอยากได้คือจังงูสิงโต
ไม่ไม่
ของนาคีไม่มีมาประท้วงแล้ว
ไม่มีไม่มี
เอาใช้ตะปู
แล้ว
นี่
ตำนั่นตำตำนั่นก็ได้
ปูต้องให้ปูต้องให้
อนุญาตบาดคำเลยราชสี
เดี๋ยวซอยยา
ไป
ไม่เอา
ฮะ
อยากได้อยากสังวาน
เอาอย่า
ของนาคีไม่ไม่เอาไม่ไม่เอาให้โชคก่อน
อ๋อ
ให้โชคก่อน
ให้โชคก่อนให้ได้สังวาน
ให้กับสัญญา
ถ้าสามตัวจะซื้อให้
ถ้าเข้าตรงๆแล้วโอเคเลย
โอเคเลย
รับปากไว้ไว้ รับปาก
ลาวเด้อ
เดี๋ยวปู่บอกจะให้คีวันที่จะอัญเชิญปู่ขึ้น แต่เจ้าปู่ผิดสัจจะแล้ว
นั่นแล้วอีกแล้ว ทวงประทานแล้ว
ปูปูสิให้นี่ล่ะปูให้มื้อนี้เอาปูให้มื้อนี้ว่าจังไดว่ามาเลย
สองวาน
ก็สิได้สังวานงามๆดิ
พวงอะไรก็ไม่มี
อ๋อ ลืมลืมไปขอให้พี่พญานาค
อืม
อืมลืมบอกคือลืมบอกแก ลืมไปคล้อง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้โยม ไปคล้องให้ เออเดี๋ยวให้โยมไปคล้องให้
ไม่ให้ปู่สิงห์แล้วไม่เอา ไม่เอา
เอาใหม่เอาใหม่เนาะ
เอาใหม่ไม่เอา ให้ไปแล้วไม่เอา
ไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่าสมัย
ให้ปู่สิงแล้วไม่เอา
เดี๋ยวแม่ดาหามาให้
เออ
เดี๋ยวไปไปเข้าไป
เออเดี๋ยวไปคล้องให้เลย
แม่ดาจะไปคล้องให้เด้อ รับปากแล้วนะโยมแม่ดารับปากเลย
นั่นแหละอันนี้ให้คนแล้วนะ
โชคค่อยให้นาคีนะ
เออได้โชค
ใส่นาคีไม่เอาก่อนนะ
อ๋อโอเค
ให้ให้นาคี
โอ้ยลูกเยอะเลยขอแดง ไป ให้โชคเขาก่อนให้โชคญาติโยมก่อน
ให้แล้วให้แล้วปู่หมิงให้แล้ว
สมุนไพร
เจ้าปู่หมิงชอบให้ลาวนะ ไม่ได้ให้
บ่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 ให้ไงเด้อ
เด็กลาว
ลาวอย่างเดียว
คอยว่าแต่ตัวไอ้บีมันถึงแต่เด็กลาว
บ่
คอยจนจำลัทธิได้
เพราะว่าเลขใหญ่นั่นเลขไทยเฮาหั่นมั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 กอันมักเต็ม
อ๋อแล้วไปซื้อเล็กลาว
แม่น
ตัวนาคีอยู่ลาว
แม่นอ๋อ
สองแปด
ลาว
อ๋อ
อหย่างก็สองเจ็ด
สองเจ็ด
เจ็ดแปดสองเจ็ด
สองเจ็ดแปด
เป็นแต่อยากหัวเนาะชุดบางงามกับมาเป็นมาเนี่ย
อยากมาเนาะ
เออ ปูว่าแล้วว่าเกี่ยวกันเทวดาใส่ชุดไหนก็หล่อก็สวย
ไม่สวยไม่สวย
หมดแล้วหมอมลูกหมาก
เสือล่างสีขาด
โอ้ยตาย หมอมหมดแล้วโอ้ย ขนาดไม่สวยขนาดนี้จะหมอมขนาดนี้เราสวยจะหมอมขนาดไหนเอา เอา
ปู่ว่าเนี่ยปู่หยอกปู่หยอก
เออ
ใช่ไหม ยังแม่นาคีถ้าสวยจะขนาดไหนเนาะ
แต่น้องตินิดนิดนะตินิดนิดนาคีเขาไม่มีเขาหรอกปู่
ปู่ทำเขาให้นะ
เอาก็ใส่เขาให้แล้ว
เขาไม่มีเขา
ที่เป็นยา
อยากแทะ
ตัดเข้าทิ้งซะเนาะ เอาค้อนเลยเนาะ
เหมือนปู่เลย
นาคีมาลำปู่สมุนไพรเข้าคนก็ไม่ออก
ให้หวยแล้วก็ไปแล้ว
ได้หวยแล้วไปแล้ว
โอ้มีหมดนะแม่หมดหมดหมด
มดดำดอกมดดำดอก
หมดจัด
ให้
จัดไว้
ให้คล้องมาเลยนาคีเสร็จ
แม่ แม่นั่ง
เจ้าปู่ต้องเปิดเนตรให้นาคีด้วย
แม่หมุนขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวนาคีมองไม่เห็น
เออเออ
เอานาคีไปตั้งไว้ไม่เปิดเนตรนาคีเลย
อันเชิญเฉยเฉย
เอชมีนาชนเฉยๆไม่เปิดเนตรนาคีเลยให้นาคีมองเห็น
เดี๋ยวไม่ยอมมันตาย
เขามองแล้ว
เออ
ยังดวงตา เปิดปากแล้วยังดวงตา
เปิดปากอย่างเดียวนะอ๋อถึงพูดอะไรนะตาจะมองไม่เห็นเลย
เห็นไหมคาบทองอยู่นี่
อืม
เทียนทองคู่หนึ่งใส่ปากให้เรายังพูดใจใจใจ
อืมเราให้เปิดปาก
เปิดตาเปิดเนตรนะคะเปิดเนตร
ว่าเฮ็ดหน่อยหรือว่าเอามาให้เราเนี่ย
ปูรอบแล้วกัน